Double kill. Triple kill. Quadra kill. Dominating. Rampage. Killing spree. Killing spree.
แล้วมันต้องมา
ลง
ไม่ลงอย่างนี้ดีป่ะ
เออไม่ลงไงผืนตายโอ้ไง
เออ
ไม่ลงก็ตายปะ
ไม่ลง
เฮ้ย
ลงมาเออไม่ลงไม่ลงจริงเลย
จริงดิ จริงดิ
ฮะ
จริง
ไม่ลง
จริงอ่ะ
ไม่ลงจริงเนี่ย ไม่เชื่อไม่ใช่ตัวละครเลยคือ นู่นเป็นออมอย่างนี้เป็นออตอนนี้ลงเป็นลำดับสอง
ทำไม เพื่อนมันในเรื่องวัน
ไม่ยอมตายเลย
เราก็นี่ก็เนี่ย
มันไม่ตายที่ ไม่ตายที่ไม่เอาเลือดมา ไปเลย
ไอ้บอกเชี่ยไม่ตายเดียว เรากระสุนเออาร์หน่อยขอกระสุนเออาร์หน่อย โอ้ยน้อเข้าวงก่อนไปเข้าวงก่อน ขอกระสุน AR หน่อย ขอกระสุน AR หน่อยขอหน่อยกระสุน AR
อะไรนะ
กระสุน AR ขอหน่อยกระสุน AR อะกระสุน AR กระสุน AR
จะเอากระสุนนี่อ่ะ
โอเคโอเค
โอเค พี่ยิงน้องไปมา ก็เลยไม่เอา
ไม่ใช่อย่างนี้ เออ มันเก็บไม่ได้
ฉุบเลยอ่ะปอสอง
ไม่มีจะมีคนละที่
อ๋อ
เอาที่ชื่อตั้นเลย
กี่คิวแล้วกี่คิวได้กี่คิวแล้ว
ได้นาที
โอเคไป
ตรงโน้นตรงโน้นอ่ะ เอ้ย AC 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 ยังไงมันก็ต้องมาเพราะมันในนั้น
ขอ
ได้ได้ได้
เอาไปเลยเอาไปเลย
เย้